สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางลาวพัฒนา ลาวพัฒนามื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนเฮาสิไปเบิ่งลาวพัฒนา มื้อวันที่สิบเจ็ดเฮาก็มาเบิ่งย้อนหลังเนาะค่ะลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสี่ เฮาให้เด่นไว้ นี่ค่ะลาวพัฒนามือวันที่สิบยี่สิบสี่เฮาให้เด่นไว้แปดหนึ่งสี่ ลาวพัฒนาก็ออกตัว เด่นตัวขีดเส้นไว้ให้เนาะค่ะ สี่แปดแปดสี่เนาะค่ะ แอดกะ โชคกับหมานอยู่ค่ะ แอดกะได้ห้าบาท คือเก่าล่ะค่ะเพราะว่าแอดบ่เล่นหลายแอดเล่นพอได้ รุ่นพอได้เบิงพอได้ ฟังเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เป็นจังใด โชคดีกับทางช่องของแม่น้อยพารวยเนบอ ถ้าโชคดีก็คอมเมนต์เข้ามาบอกแม่น้อยเนเด้อค่ะอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นสิได้ดีใจว่าทั้ง เอฟ ซี ก็สิถืก นำเพิ่นเพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป ใหม่ๆไม่เฮาเบิ่งเนาะค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็สิมี ตัวเด่นตัวเจาะมาฝากพี่น้องเฮาคือเก่าล่ะค่ะทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นก็สิ เน้นให้คือเก่าล่ะค่ะตัว เน้นตัวเด่นของเพิ่น นี่ค่ะลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือน ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลาวพัฒนา เด่น ศูนย์สามหก สองตัวก็สิมีอยู่แปดคู่แปดหางเนาะค่ะ สิมีศูนย์เจ็ดศูนย์แปด สามเจ็ดสามแปดหกเจ็ด หกแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า นี่เนาะค่ะคือลาวพัฒนาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวเล่นของเพิ่นก็สิมีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสามเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดนี่เนาะค่ะ คือตัว เล่นของเพิ่น สำหรับสามตัวก็สิมี อยู่ เกตคู่เกตหางเนาะค่ะสามตัวสิมีอยู่เกตคู่เกตหางสิมีหนึ่งแปดสามสามศูนย์เจ็ด ห้าสามเจ็ด สามศูนย์ห้า สองหกแปดเก้าศูนย์สี่หกศูนย์สี่ นี่ล่ะค่ะคือลาวพัฒนาเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้อง เอฟ ซี มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักเข้ากับผ่านไปทั้งสองเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทั้งช่องแม่น้อยพารวยในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งอาจารย์เซียนซาอูเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆไม่เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ แอดก็สิให้เบิ่งตัวเลขอีกเที่ยนึง เอฟ ซี มักก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ นี่ค่ะคือ ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเจ็ด เอฟ ซี มักก็แคปหน้าจอเอาไว้ นี่ล่ะค่ะเลขของเฮาตัวเด่นของเพิ่นเพิ่นก็มักปากกาสีแดงเอาไว้ให้ทั้งไตเนาะค่ะ ถ้ามักก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักเฮาก็ผ่านไปทั้งช่องเฮาไก่เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ